นับตั้งแต่วันแรกที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนก่อตั้งขึ้นในปี 2555 เราก็ตั้งปณิธานอยากเห็นผู้สูงอายุไทยเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดี จนกระทั่งในปี 2563 เราได้เจอกับวิกฤตโควิด -19 และต้องปรับเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดจำนวนมากจนถึงปี 2565 นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบัน เราก็ยังไม่หยุดมุ่งมั่นที่จะขยายศักยภาพของโรงพยาบาล ปัจจุบันเรามีการเปิดให้บริการใหม่ IMC Intermediate Care หรือหอผู้ป่วยผู้สูงอายุระยะกลาง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการให้ครอบคลุมกับผู้สูงอายุและประชาชนมากยิ่งขึ้น
โอ๊ย โอ๊ย
หึเสียงอะไรอ่ะ
โอ๊ย
ป้า
โอ๊ย โอ๊ย
ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าได้เสียงป้าล้ม
โอ๊ยรู้สึกป้าเจ็บสะโพกนิดหน่อย โอ๊ย
เจ็บตรงไหนมากไหมครับ
มีตรงสะโพกอะมันเจ็บอยู่
ขึ้นได้เตียงครับ
โอ้
ไปโรงพยาบาลไหมคุณป้า
โอ๊ยเดี๋ยวให้ป้านอนสักพักคงจะดีขึ้นนะ โอ๊ย
ป้านอนพักนะครับ ถ้าไม่ดีขึ้นป้าบอกผมนะ
ครับครับโอ้
ป้า เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นบ้างไหม พอที่จะลุกไหวไหม
โอ๊ยป้ายังรู้สึกเจ็บอยู่เลยอ่ะยังเจ็บนิดๆเดี๋ยวป้าขอนอนต่อสักพักนะ
ป้านอนก่อนนะ แต่ป้ามีอะไรป้าเรียกผมนะ
ครับ
ป้าไม่หายสักที ลองปรึกษาศูนย์ UMSC โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ศูนย์ UMSC โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน ยินดีให้บริการค่ะ
พอดีคุณป้าของผมเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มเมื่อเช้า ตอนนี้ยังมีอาการเจ็บที่ล้มอยู่เลยครับ
ตอนนี้คุณป้ายังรู้สึกตัวดีอยู่ไหมคะ
ยังรู้สึกตัวดีอยู่ครับ แต่คุณป้ายังรู้สึกเจ็บที่สะโพกอยู่เลยครับ
รับทราบค่ะ ทางเราขอประสานงานกับมอเตอร์แลนด์ให้เข้าไปดูแลประเมินอาการให้ก่อนนะคะ
ติดต่อศูนย์ UMSC จากการประเมินคนไข้น่าจะต้องไปโรงพยาบาล ขอรถแอมบูแลนซ์มารับด้วยครับ
ป้าครับผลเอ็กซเรย์พบว่ามีกระดูกสะโพกข้างซ้ายหักนะครับ
ฮะหักเลยเหรอคะหมอแล้วอย่างนี้ป้าจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมไหมคะ
ครับสามารถกลับมาเดินได้เหมือนเดิมครับเราสามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัด
ค่ะอย่างนี้ป้าก็มีโอกาสหายใช่ไหมคะป้ากลับมาเดินได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวหมอจะให้นอนพักที่โรงพยาบาลเพื่อเตรียมความพร้อมในการผ่าตัดนะครับ
ค่ะหมอ
การผ่าตัดเรียบร้อยดีนะครับหลังจากนี้เราจะเน้นการทำกายภาพนะครับถ้าอาการดีขึ้นแล้วจะย้ายคุณป้าไปอยู่ที่หอผู้ป่วยผู้สูงอายุระยะกลางและถ้าดีขึ้นก็จะได้กลับบ้านแล้ว
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์หมอแล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลทุกท่านนะคะที่ช่วยดูแลป้าเป็นอย่างดีขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ครับ
ที่หอผู้ป่วยผู้สูงอายุระยะกลางของเรา หรือ Intermediate Care Ward for Elderly เป็น Intermediate Care Premium ตั้งอยู่ที่อาคารเรือนกลางน้ำ ซึ่งอยู่ข้างๆกับศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ โดยผู้ป่วยเข้าพักฟื้นฟูสมรรถภาพที่ Intermediate Care ของเรามีอยู่ 5 กลุ่ม คือ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและสมอง ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บไขสันหลัง ผู้ป่วยกระดูกสะโพกหัก ผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป ที่มีความบกพร่องในการดูแลตนเอง ภายหลังจากการเจ็บป่วยในระยะเฉียบพลัน โดยระยะเวลาเข้าพักฟื้นจะอยู่ที่ 2-4 สัปดาห์ เราให้การดูแลโดยทีมสหสาขาวิชาชีพ ให้การฟื้นฟูและกายภาพบำบัดอย่างเข้มข้น เราให้การดูแลตั้งแต่หลังจากการเจ็บป่วย และหลังจากผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล เพื่อให้คนไข้ทุกคนได้กลับบ้านอย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป